ส่วนน้องหญิง เดี๋ยวรับรางวัลก่อนเพคะ
ถวายถวายบังคมไหมคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
ถวายถวายบังคมด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะรับกันให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจนะคะที่ให้กับศิลปินทุกๆท่านนะคะขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ นางสนมตาไวๆหน่อยสิจ๊ะแบงค์แดงๆเลยเดินเข้าไปเลย
แก่แล้วหูตาก็ฝ้าฟางเป็นธรรมดานะเพคะ
ตาไม่ค่อยดีแล้วเบคะ
หญิงเองหญิงน้อยสุนันทา
หม่อมชั้นสุนันทินี
เป็นพระหลานหลวงของพระเจ้าอาพระเจ้าเสือปกครองด้วยแผ่นดินลานนาไทยพระเจ้าเสือให้ความรักและก็ดูแลนับตั้งแต่พระบิดาพระมารดาของพี่หญิงน้อยพร้อมกระทั่งน้องหญิงหญิงเล็กได้สวรรควงคตตายจากพวกเธอละจ้านางสนมทั้งหลายมีความสุขอยู่ดีกินดีหรือไม่
มีความสุขดีเพคะ จะห่วงไปใหญ่เพคะ ดูเรา